สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานพันทินผู้มาหากินเมืองไกลครับวันนี้บ่าวเมฆเมืองหนองคายกะมารายงานตัวคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวเมฆ กะสิพาพี่พาน้องมากิน <laughs> กินอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้บ่ได้เข้าวัด เข้าวัดบ่หลง <laughs> เออมันไก่ไก่สิออกพรรษาแล้วเดี๋ยวถ้าไปออกพรรษาทีเดียวโลดเนาะมื้อนี้บ่าวเมฆได้เมนูเด็ดครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเมฆมีกุ้ง อืม แล้วก็เลยคิดอยากกินตำซั่ว กุ้งสดสตอ นี่ นี่หมักสตอ อุ๊ย นี่ครับหมักสตอครับพี่น้องครับอืม กุ้งสดสตอ บาดนี้ มีผัก กะมีแต่แนวสุดยอดคือกันเนาะ อันนี้เอ่อชะอมเนาะพี่น้อง อันนี้ชะอมหรือผักขาอืมแถวบ้านบ่าวเมฆเอิ้นผักขาอืม กินสุดยอด มะละกินสุดยอด นี่ นี่อืม ผักกระถิน หรือว่าผักเกษตรเนาะผักเกษตร อันนี้หน่วยอ่อนมันก็สิ กินบ่หลายปานใด อันนี้ ในนี้ก็สิมีมะละ มะละ หรือผักใส่ผักใส่ใหญ่ มะละมะละจีนเนาะเป็นเอิ้นมะละจีน สิมากินกับเนี่ยครับ ตำซั่วกุ้งสด แล้วก็ใส่เอ่อสตอ อืมมีลูกโดดโอ้บ่แม่นลูกโดด <laughs> กระเทียมอุ้ยใส่เป็นหัวอืมโอ้ นี่แหละครับเป็นเมนูของบ่าวเมฆมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ บ่าวเมฆ อ่า เชิญพี่เชิญน้องเนาะครับมากินนำกันครับพี่น้องครับ เนาะสำหรับตำสตอกุ้งสดนี่เนาะพี่น้องครับ นี่ครับสีสันหน้าตาตำเองก็มือเนาะโอ้ยกุ้งกับตัวใหญ่ แล้วก็เผ็ดแบบ สะใจอืมเผ็ดแบบสุดยอดอีหลี สำหรับ ครกนี้อืมจัดพิเศษเพื่อเพื่อตัวเอง <laughs> อืมเพื่อคุณผู้ชมสำหรับว่า อันนี้เราก็จะมีบ่วง แต่เราไม่ใช้อืมเราไม่ใช้บ่วงเราต้อง อ่ามีตะเกียบส่วนตัวเนาะพี่น้อง เอา มาบอกหลายยายห่าง ลุยครับพี่น้องครับอ่ะมาเด้อครับพี่น้องเด้อมากินอ่า ตำสตอกุ้งสดเป็นสูตรเด็ดของบ่าวเมฆเองนี่ครับกุ้งตัวใหญ่ๆเฮ้ย น้ำลายแตก เต้นกินอยู่น้ำลายแตก สีสันกุ้งเนี่ย อันดับแรกเนี่ยเราต้องกินตัวข้างล่างอืมมันนอนอยู่กับอัน พวกอันน้ำ น้ำมันเครื่องมันน่ะนะอืมตำคือตำบักหุ่งนี่แหละอืม เผ็ดแปดแสนเลย นี่ครับกุ้ง ตัวใหญ่ๆอืม น้ำลายแตก <laughs> เอายั่วพี่ยั่วพี่น้องไอ้น้ำลายแตกเหรียญซื้อเนี่ยแหละอืมเนี่ยครับเดี๋ยวมาซิมกันครับว่ามัน เดี๋ยวจุ่มน้ำจุ่มน้ำอืมน้ำปลาแดกยุ่งลางไป อืม เนื้อกุ้งกับหวาน มันสดนะพี่น้องอืมไปซื้อมาสดๆเลย สตอไป อืม อืมเข้ากันดีเนาะ อันนี้ก็ กระเทียมนะจ๊ะกระเทียม อืม นี่จะสุดยอดของกินแห้งๆแบบนี้ <laughs> อันนี้เราก็จะตามด้วยอ่าผักขา นะครับหรือว่าชะอม ขอทายพี่น้อง จุดอะไรอีก นี่ถ้าเรื่องของขมมาเนี่ย อืม อืม อันนี้คือยาซ่า นี่ไปกินนั่น อ๋อ อืม สุดยอด สุดยอดที่ดีพี่น้อง ตำด้วยมะเขือเทศซะหน่อย อืมอืม ไม่จะอยากต่อไปละอยากว่าท่านอืม โอ้ยพริกมา จ้ะ กองกันจึงกึ่มนี่ป่ะอืมมาพริกแห้งเพื่อเขาล่ะ ตำบักฮุงตำบักทั่วตำบักแตงมาแหมกมาก นักใส่พริกแห้งมันหอมมันแซ่บแซ่บกว่าพริกสดเด้อพี่น้องเด้ออืมแต่ก็แล้วแต่พวกมากหรือว่าอืม ตัวต่อไปเนาะ เอาข้างล่างล่างใช่ไหม เพราะข้างล่างมันจะฉ่ำ มันจะฉ่ำด้วยน้ำ น้ำปลาแดก น้ำส้มตำเราเนาะ ไอ้โป๊ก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  โอ้พี่น้องเอ้ย กุ้งหวานหวานนะกุ้งมันสดอืม กุ้งสดดีดิ เนื้อแน่นแข็งปังเลยล่ะกุ้งอืม น้ำปลาแดกเยิ้มเยิ้ม อืม หวานดีเนื้อกุ้งหวานพี่น้องอืม อืมบ่ขม บ่ขมทำมันมะระขี้นกอืม มีความขมอยู่นิดนึง สุดยอดเลยไม่รู้เนี่ย ผู้ใดบ้าง บ่ได้ไปเฮ็ดงานไปลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง แซ่บอีหลี อืมตำคือตำบักหุ่งนั่นแหละ แต่ว่าเราบ่ใส่เส้นบักหุ่งอืม เราก็เอา แปรแปลงเอาจักหน่อย หาสะตอมาใส่ อ๋อมันเข้ากัน อืม สะตอกระเทียม โอ้ย มีแต่แนวกิน สุดยอดทั้งนั้นเลย อืม อืมแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอดของความแซ่บเด้อ อืม อืม สุดยอด อืม น้ำหูน้ำตามาแล้ว มันน้ำหูน้ำตามาเนี่ยแสดงว่าโอ้กับ กินเมียงมันคาบนั่นนี่มันสุดยอดอืม เผ็ด จ้ะกุ้งเฮ้ย ให้พี่น้อง ล่ะ โอ้ย โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้มากินนำกัน แซ่บคักอีหลี อืม เอาสเต็กมาแลกกับเวียม เปลือกมันกระตอมันกรอบข้างล่าง กระเทียมพร้อมอืม จะได้คึก ปลากระเทียม กินหยังสิกินให้แซ่บบ่ต้องห่วงห่วงหล่อบ่ต้องห่วงสวย เอาแซ่บอย่างเดียว คันห่วงหล่อห่วงสวยกินได้ก็บ่แซ่บ อืมอีหลีกินแบบซกมกซกมก <laughs> ของเรา อืมว่าไป แปดดาว รับรองว่าเมนูแปดดาวอีหลี เอาขึ้นต้องขึ้นโล่งๆที่มัน มันมันบ่น่ะเนาะมันต้องขึ้นสิอืม สุดยอดอีหลีพี่น้อง มันเด็กกับกุ้งสดกับมีสตอ สุดยอด อืมบ่อยากพลาด มันเก็บเก็บกินตรงนี้อย่างเนี้ยกุ้งนี่ อย่างไม่เหมือน แน่นอนสุดยอดอีหลี สุดยอดของความแซ่บ มะเขือเทศมีประโยชน์ต่อร่างกาย กินเข้าไปเลย วันนั้นเมื่อสาย อืม อ่า แน่นอน แน่นอนดีเลย บอกพี่น้อง กุ้งนะจ๊ะกุ้งนะจ๊ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ เผ็ด อังมากมากเลยอืมแล้วกินย้ำเลยค่ะหายย้ำนั่น อืม สุดยอด แซ่บนัว แล้วก็ กินสะตอเข้ากันครับ อืม ตามด้วย มะระ อย่างเดียว เต็มหงแก้มอยู่ ก็ค่อยยำ อืม สุดยอด บอกเลยพี่น้อง แปดแสนอีกแล้วคนนี้อืม อันนี้ต้องแหวนเด้อต้องแหวนโซ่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 ไว้ก่อนเนาะอืม หาเก็บกินข้างล่างก่อน นี่แหละนี่แหละคือคือกระเทียม ฟาดเป็นหัวเลยเนี่ย ไม่เผ็ดเลยพี่น้องอืม เออแปลก โอ้แต่ก็เผ็ด แนวไหนจะเผ็ดหรือบ่เผ็ด อืม แม่มกระเทียมดอกว่าน เผ็ดจนหึ่นโอ้ พาดกระเทียมเนาะหัวมันหันไหม โอ้หอนท้องหูบเลย เผ็ด โอ้ยน้ำตาแตก อืม แล้วมันก็แซ่บเนาะมันหยุดไม่ได้อืม หมดเมี่ยง อันนี้มะนาวนะจ๊ะถ้าอยากกินก็กินได้นะจ๊ะอืมกินเลยเบิ้ง นี่ เปลือกเน่า อืม อืมอืมอืม โอเคเลย อืมบ่ขม เนี่ย บางหน้ามัน เอาขม กินที่ไหนก็บ่ขมโอ้ย แนวไหนดอก ตัวตะมัว ขมจู ทำทาเลยนะทำทาบ่ขมอืม ขมแบบมันบ่ขมแบบนี้นะ ขมแบบ ผู้ใดเคยกินเปลือกกันบางหน้าสิรู้อยู่ตัวอืมยึดความขม อันนี้ไม่ใช่ผักอันนี้คือพริก อ่า สวงหวาอืมเดี๋ยวเปลือกของหน้าไปของหันสวงหวาเลย พูดอ่ะ มีไอพร้อม I love you โอ้ย ไอ้ตัวจิต อืม แน่นอนอีกดีพี่น้องสำหรับโคกเนี่ย หลายเลยพี่น้องกุ้งกุ้งล้วนๆมีแต่กุ้งล้วนๆอย่า จับน้ำกันอันดับแรก ให้น้ำปลาแดกมันไหลโยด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 ลงไปเนี่ย อืม หวาน รสหวานรับประทานง่าย อืม ผักกระเฉด อืมขอทาพี่น้องสุดยอดอืมแซ่บ แซ่บดี อืม เสียดอ่อน อ่อนอ่อนน่าคือไม่ได้ไม่ได้เข้าสวนนะอืม สวนอยู่พันก็อะไรก็ไม่ได้เข้าสวน เลยเก็บกลางบ้านเลยอืม เสียดอ่อน อืมสุดยอด เอาทา เอาทาบันเรื่อยอีกแล้ว แปดดาว เอาพี่น้องเนาะ โอ้แน่นอน สุดยอดเผ็ด เหลืออะไร ให้เรากินหมดอืมมากินซอยกันพี่น้องมามากินซอยกัน ว่าหมูสีใช่ยักสามสี่ตัว มันตัวง่ายนะกุ้งมา น่ะ อืมบ่ สดพร้อมเนื้อหวานหวาน อืม อืม เอา เหลือหลายอยู่ แต่ว่ามันสิเห็นยาวเนาะพี่น้องเนาะกะ มากินให้พี่ให้น้องอยากนำซื่อๆนี่ล่ะอืม เพื่อพี่น้องอยากลองลองกินเมนูนี้ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องครับ ลองว่าแปดดาวเนาะ นี่แล้วว่าแม่ก็สิไปกินต่อคือเก่าล่ะอืม แต่กินเบิดนี้นี่คือสิชั่วโมงปลาย <laughs> โดนบ่น อืมเพราะว่าเว้าหลาย <laughs> มื้ออย่างแรกที่มันโดนเว้าหลายกินบ่ค่อยกินนะเว้าหลายอืมอ่ะ นี่แหละครับสำหรับเมนูของบ่าวเมฆมื้อนี้ที่ มานำเสนอให้พี่น้องได้ได้เบิ่งเนาะเพื่อคิดอยากเอาไปเฮ็ดกินเนาะบางทีนึกเมนูบ่ออกนะอืมเดี๋ยวเลยเบิ่งบ่าวเมฆก็อืมเป็นตาแซ่บอยู่ตัวล่ะอืมหาซื้อกุ้งมาหาซื้อสตอมาอืมมันบ่อืม นี่แหละครับสำหรับตำสตอกุ้งสดนะครับพี่น้องครับกับนี่ผัก แก้มหนังไม้เครื่องเคียงกันแล้วแต่ผู้มักอืม สำหรับบ่าวเมฆก็นี่แหละครับมักกัน มะละ มะละ กับผักเกษตรที่สุด อืม แต่ว่ามักที่สุดก็คือผักเกษตรสังเกตเบิ่งแทบสุคลิป ขาดขาดบ่ได้นี่ขาดแม่งอันนี้บ่ได้นี่อืม เป็นของหมักเนาะ อืม นี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆก็เสีย อำลาพาจากไปกับสตอลูกนี้เนาะอืมเดี๋ยวสิไปกินข้างหลังเอาล่ะ กินต่อ อืมกะ กะขอบคุณพี่น้องที่เขามา เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับ อืมสำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆกะเสียอำลาพาจากไว้ตรงนี้กะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสบายสุขุสุขคนนะครับพี่น้องครับ ความเจ็บความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะพี่น้องเด้ออืมหอยสุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆเอาละช่วงนี้ป้าเมฆไปแล้วครับพี่น้องครับ ฟ้าบ